เข้าปะเนี่ยเข้าแก๊งเปล่า เข้าแก๊งมาแล้วเอา
อะไรพวก
เอา
อะไรดีวะพี่
มาดิ
มาดิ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  มาดิ มาดิ
จอดจอด
โอ้ยโอ้ย
จอด โอ้ยโอ้ย จอด จอดจอดจอดเพื่อนรักจอด
อะ
เอาผมยังไม่ต่อยเลย
กดเคสมาครับ
คุณหมออย่าเพิ่งชุบค่ะ
เราชุบต่อหน้าหมอเราโดน
พี่ชายขึ้นมาพี่ชาย
คูณ2นะครับ
คุณหมอฟังก่อนค่ะ ได้ยินไหมว่าฟังก่อนค่ะ
จอร์ด
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ป้าเบิกพอร์ตให้หน่อย ป้าเบิกพอร์ตให้ลูกหน่อย
อันนั้นเพื่อนเราเนี่ยหรอ
จอดจอด จอดจอด
ไม่งั้นหนูจะห่อพี่เดี๋ยวนี้ หนูนับหนึ่ง
ขอได้ไง
หนูนับสอง
เรียกอะไม่ได้ยินมา
ขึ้นครับ
เฮ้ย
จอดจอดจอด ไปพวกเอ้า
ไอ้เหี้ยนี่มันชนคนแล้วนะ ย่างศพมา เฮ้ยนี่มึงชนคนแล้วนะเว้ย ไอ้เหี้ยนี่มั่วละ
ใจเย็นเย็นใจเย็น
เฮ้ยมันโดนใบเพื่อนโดนใบเพื่อนมึงชนคนแล้วนะ
เออ เฮ้ย
นี่เรือนนั่นเนี่ย
เฮ้ย
ป้าพอแล้วป้าพอแล้ว
ดูเดือดเกิน ดูเดือดเกิน
ไอ้เหี้ยไม่งอย่างเหลือเลยสัตว์ไล่ชนมั่วเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
อะ
อันนี้เราได้ชนหมอกันไหมเนี่ย
ไม่ชนมันมีไม่มีแต่ไอ้เหี้ยนั่นน่ะชนครับ
เนี่ย
รถ
เมื่อกี้
โอเคครับ
ให้ตามป่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นมันชนคนเดียวเลยครับ ชนไม่จะพักเลยไอ้เหี้ย
มันไปไหนวะ
นี่ใช่รถมันปะ หรอครับ ชนผมทำไมครับเนี่ย ชนผมทำไมล่ะครับ คนที่เป็นพ่อครับ หรอได้ยินหรือเปล่า
ครับว่าไง
ไม่คุยกับคนที่เป็นพ่อครับ ชนผมทำไมล่ะครับ เห็นชนไม่หยุดเลยครับ ทั้งๆที่ลูกสาวก็บอกว่าไอ้แก่ลงจากรถมาครับผมก็เลยลงไปเปิด แล้วมาชนผมทำไม
หนูบอกว่ามีอะไรพวกไอ้แก่คำว่าไอ้แก่ลงจากรถคืออะไรคะ พูดให้มันตรงประเด็น
ถ้ามีอะไรพวกไอ้แก่มันไม่อยู่ในความหมายเดียวกันเหรอครับลองทบทวนดีๆครับ
บอกว่ามีอะไรพวกแก่
อ๋อแล้วเมื่อกี้บอกไอ้แก่คืออะไรครับ
ก็ไอ้แก่ไง
กำกวมนะ
ไม่กำกวมค่ะ อันนี้ตรงๆสุดๆละ
แล้วลงไปแล้วมันผิดตรงไหนครับ ก็พูดอย่างนั้นอะปากแบบนั้นอะลงไปมันก็ต้องเปิดไปครับ
อ่ะแล้วเปิดแล้วทำไมคะ
สนิทก็ไม่สนิทนะครับ อยู่ดีก็
แล้วอยู่ดีๆขับรถมาบอกว่าเฮ้ยเข้าแก๊งไหมสนิทก็ไม่สนิทแล้ว
เอาก็ถามไงครับว่าเข้าแก๊งไหมแล้วคุณมาต่อยรถผมทำไมอะ เออมาต่อยรถผมทีนึงแล้วก็บอกว่าลงมาพวกไอ้แก่แล้วผมรออะไรอะคือผมต้องติ่มเหรอคือผมจะลงผมก็ลงไปเปิดอะ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกให้ติ่มค่ะ
อยากคุยกับผู้ชายครับอยากคุยกับผู้ชายครับไม่อยากคุยกับผู้หญิงครับ
ไม่ได้บอกให้ติ่ม พอดีเขาเหม่อค่ะ
เหม่ออะไรเมื่อกี้ยังเดินอยู่เลยครับ เรารู้ได้ไงว่าเขาเหม่อครับ
เขายืนตรงนี้ตั้งนาน
ไม่เรารู้ได้ไงว่าเขาเหม่อครับ MG หรือเปล่าครับเนี่ย อ้าวเขาบอกไงครับเอ้า
เอาอะไร MG คะ
เอ้าเขาบอกอะไรครับ
ก่อนเขาเหม่อนี่ค่ะ
เขาบอกอะไรครับเขาบอกอะไร
คุยกัน
เขาบอกอะไรครับเนี่ย
ถ้ามึงจะไม่ฟังมึงก็ใส่หัว
เอา MG เฉยเลยเนี่ย
ใครเขา MG
MG เฉยเลยอะ MG เฉยเลยอะ
ฮัลโหลมาโรงพยาบาลหน่อยเขามีวอลเขาไม่เหมือนพวกมึงหรอก
เอ้าผมยังไม่เห็นเขาเอ้าแล้วด่าผมเรื่องอะไรครับเนี่ย
อยากด่าค่ะแค่นั้นเลย
โตแล้วนะครับ รวบรวมอันนี้เหรอครับอารมณ์นะครับ
มันไม่จำเป็นนะคะไม่จำเป็นต้องมีมารยาทกับคนที่ไม่มีมารยาทด้วย
อ๋อคือแบบ โอ้โหไอ้ผู้ดีสดๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถึงกับเขาว่าเขาวอลเว้ยไอ้เหี้ยกูไม่เห็นเขาจะใช้วอลอะไรเหี้ยเมื่อกี้ MG 100ป่ะอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ว่าจะ MG อันอย่างอันแรกนะ MG
เอ้ย กูฟังนะกูฟัง
อันนี้ขอแย้งนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นหมอแก๊งหรือเปล่านะครับคนเนี้ย ใช่ผมไม่รู้ว่าเป็นหมอแก๊งหรือเปล่า ผู้หญิงคนนี้ที่เขาเป็นลูกของพ่อคนเนี้ยเขาเดินมาบอกคนนี้ว่า กูฟังหน่อยกูฟังหน่อย ผมไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นหมอแบบว่าเป็นหมอแบบ เป็นหมอกันเองหรือเปล่านะครับ แบบมีการบอกด้วยว่าแบบกูฟังหน่อยกูฟังหน่อยเหมือนเขาเป็นกันเองครับฝากอันนี้ก็ฝากรบกวนนะครับ อันสองนะไล่ชน
รบกวนไม่ตีกันในโรงพยาบาลนะคะ
ไล่ชน ผมยังไม่ได้ต่อยเลยครับ ผมคำพูดเฉยๆครับ
อืมนั่นแหละค่ะคำพูดก็เหมือนกันค่ะ
ก็คำพูดเขามารุนแรงก่อนนะครับ
อืมก็นอกโรงพยาบาลได้หรือเปล่าคะ
ก็ไม่รู้เลยครับ ผมก็พูดปกติครับ แต่เขาพูดว่าไอ้แก่มาก่อนนะครับ
ป๊าป๊ามายัง ป๊ามายัง
จู่ๆก็หลุดมาเฉยเลยอะเอานี่ก็อยู่เนี่ย
อัดไว้
MG ป่ะเฮีย
ก็ได้ยินป้าว่ากูถาม